ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่ถนนพระรามเก้านะครับมีที่ดินเปล่านำเสนอหนึ่งแปลงนะครับสวยมากๆนะครับห้าร้อยยี่สิบห้าตารางวาอยู่หน้าหมู่บ้านหรูๆเลยนี่อยู่ในซอยนี้ไปชมกันเลยครับ ก็อยู่ถนนพระรามเก้าช่วง ถนนรามคำแหง กับถนนศรีนครินทร์นะครับฝั่งนี้มาจากแยกรามคำแหงเนี่ยมาถึง ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับประมาณสักแปดร้อยเมตรนะครับนี่ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้าสุขุมบ้านและที่ดินนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มปตทนะครับอยู่ข้างๆกันนี้แหละฝั่งนี้มุ่งหน้าถนนศรีนครินทร์ก็ประมาณสักสามกิโลได้นะครับ นี่อยู่ในนี้เลยอยู่ในนี้เลยก่อนเข้า ก่อนเข้าป้อมยามนะอ่าที่ดินเราอยู่หน้าหน้าโครงการเลยก่อนเข้าป้อมยามหมู่บ้านเนวาน่านะครับ นี่ถนนทางเข้าก็แบบนี้เลยนะครับ ก็นั่นเลย ถัดจากประตูสีเขียวๆไปนั่นนะครับนะ ที่ดินเริ่มจากตรงนั้นเลยหน้ากว้างประมาณสักสามสิบหกเมตรนะแล้วก็ลึกเข้าไปด้านในเนี่ยประมาณสักหกสิบเมตรด้านหลังชนคลองสวยมากๆนะครับแปลงนี้ทำเลดีทำเลทองนะครับ ครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่หน้าแปลงที่จะนำเสนอแล้วนะครับก็ที่ดินเปล่านะครับห้าร้อยยี่สิบห้าตารางวาเนี่ยแปลงนี้เลยสวยๆเลยนะครับแปลงนี้อยู่ก่อนเข้าหมู่บ้านหรูนะครับเนวาน่านะครับถนนพระรามเก้านี่เลยนะครับก็อยู่ข้างๆโฮมโปรใกล้ๆกับ ห้างเดอะไนน์นะครับห้างเดอะไนน์ทางฝั่งที่ ศรีนครินทร์นะครับไม่ใช่ตรงหลังเซ็นทรัลนะครับนี่ อันนี้ก็เข้ามาจากถนนพระรามเก้านะครับเห็นทางด่วนรถวิ่งอยู่ไหมนั่นน่ะเข้ามาประมาณสักร้อยเมตร ก็จะมาเจอที่ดินแปลงนี้นะครับแปลงนี้สวยมากๆนะครับหน้ากว้างประมาณสามสิบหกเมตรนะ สุด ตรง ประตูสีฟ้าๆนั่นน่ะแล้วก็ นี่เลยนี่เลยนะครับก็อีกฝั่งหนึ่งสุดแนวเขต ก็ชนรั้วบ้านหลังนั้นเลยนะครับหน้ากว้างประมาณสามสิบหกเมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปข้างในเนี่ยประมาณสักหกสิบเมตรด้านหลังเป็นคลองนะครับเป็นคลองคลองกระจะ นี่ที่ดินถมแล้วนะครับสวยๆทำเลดีเลยนะครับไร่กว่าๆนะครับหนึ่งไร่สองงานห้าตารางวา นี่เลยนะครับก็ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้าสุขุมบ้านและที่ดินนะครับ นี่ที่ดินถมแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในเพิ่มเติมนะครับ นี่เลยนี่เลยก็ตรงนี้เป็น ห้องเช่าอยู่นะครับตรงนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะครับเคลียร์ได้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ส สองสองสี่เจ็ดเก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดูคลิปนี้แล้วสนใจที่ดินแปลงนี้ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ แอท โฮม สี่ นะครับ แอท ไซน์ โฮมบ้านแล้วก็เลขสี่ นี่ฝั่งขวานะครับฝั่งขวาก็ชนกำแพงของหมู่บ้านเลย นี่นะครับฝั่งซ้ายก็ อ่า อันนั้นเห็นมีเห็นมีรั้วที่เป็นกระเบื้องไหมครับก็ประมาณนั้น ประมาณสามสิบหกเมตรนะแล้วก็ข้างหลังเป็นคลองข้างหลังเป็นคลอง ลึกเข้ามาลึกเข้ามาจากถนนหน้า หน้าแปลงเข้ามาข้างในด้านหลังก็จะเป็นคลองนะครับคลองกระจะแบบนี้มีแนวทางเดิน เลาะคลองด้วยนะครับเป็นคอนกรีต นี่แบบนี้แบบนี้ นี่นะครับ อ่าโอเคโอเค ตรงนี้เหมาะทำอะไรครับทำบ้านหรูได้นะครับหรือจะทำเป็นโครงการก็ก็ได้นะไร่กว่านี้ก็ขึ้นโครงการได้ ด้านหน้าแปลงก็ถนนใหญ่ๆนะครับก็ ใช้ร่วมกับ หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านเนวาน่า ข้างหลังก็ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินทำโครงการแถวนี้นะครับแถวพระรามเก้ารามคำแหงคลองตันนะครับแถวศรีนครินทร์ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้นะครับห้าร้อยยี่สิบห้าตารางวาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรีวิวที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย